สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะ หวานจะพาเพื่อนๆไปที่พสุธารักเคียงใจค่ะ ในเรื่องนี้นะคะ ตัวละครเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะ ใน episode นี้หวานก็จะมีรายละเอียดของแต่ละตัวละครแล้วก็ความเกี่ยวพันกันนะคะ ระหว่างความรักแล้วก็ความเกลียดชังค่ะ ที่มีอยู่ในเรื่องนี้ซึ่งเป็นตัวละครสำคัญสำคัญในพสุธารักเคียงใจนะคะสำหรับท่านที่ได้ดูเรื่องนี้มาบ้างแล้วนะคะ จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งค่ะ เพราะว่าก็จะจำหน้าตานะคะของบุคคลนั้นๆได้ ส่วนท่านที่แบบว่ายังไม่เคยเปิดนะคะ ยังไม่เคยกดไปดูเรื่องพสุธารักเคียงใจเลยนะคะ โอ้โห ใน episode นี้ขอให้ฟังไปแบบเพลินๆนะคะ แล้วก็อย่าไปยึดติดว่าแอดหวานนั้นนะคะ พูดชื่อขึ้นมาแล้วมันจะตรงกับรูปภาพนะคะ ที่มันเกิดขึ้นในคลิปนี้นะคะแอดหวานก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะนิยายต้นฉบับนะคะ เรื่องนี้ก็คือเลอโย่หยวนนั่นเองค่ะ มารู้จักคนแรกนะคะ หลี่อี้ค่ะ หลี่อี้นะคะ ซุนจิงกบฏแล้วก็จักรพรรดิรวมทั้งเหล่าบรรดารัชทายาทแล้วก็เจ้าชายองค์อื่นๆทั้งหมดนะคะ เรียกได้ว่าสิ้นพระชนค่ะ เหลือเพียงแค่เชื้อสายของทางเหลียงหวังหรือว่าอ๋องเหลียงเท่านั้นนะคะ ที่ยังคงเหลือเชื้อสายอยู่บ้างค่ะ มารดาผู้ให้กำเนิดของหลี่หนีนะคะ มาจากภูมิหลังที่ต่ำต้อยนั่นเองก็เลยไม่ได้รับการส่งเสริมแล้วก็สนับสนุน คือไม่ได้รับการโปรดปรานจากทางด้านของอ๋องเหลียงนั่นเองนะคะ ในธรรมเนียมเก่าเนี่ยก็ถือว่าโชคไม่ดีที่สตรีคลอดบุตรมาค่ะ ก็เอาเป็นว่าไม่ได้รับความโปรดปรานแล้วนอกจากนี้นะคะ นางนั้นก็ยังเกิดในวันที่โชคร้ายอีกต่างหากอ๋องเหลียงก็เลยแทบจะไม่สนใจพระราชโอรสของพระองค์เลยค่ะ แล้วก็พระองค์ก็เติบโตในวังขึ้นมาเหมือนกับวัชพืชอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่ได้รับความสนอกสนใจจากผู้เป็นพ่อ นี้จักรพรรดิผู้ร่วงลับนะคะ มีเหล่าบรรดาลูกชายเนี่ยมากมายเลย แล้วก็มีหลานชายมากมายเลยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับลีนี้พระเอกของพวกเรานั้นเป็นนะคะ อันดับเนี่ยก็คืออยู่ในอันดับที่ 17 ในบรรดาหลานชายของจักรพรรดิผู้ล่วงลับไปแล้วนะคะ คนที่ไม่เด่นเช่นนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเขานั้นก็ทำตัวไม่เด่นด้วยแหละเขาอยากจะออกไปอยู่ข้างนอก ก็อยากจะอยู่ในดินแดนนะคะ ที่เรียกว่าเล่าหลานเนี่ยแหละนะคะ ซึ่งต่อมานะคะ มันก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ค่ะ คือพ่อแล้วก็พี่ชายของพระเอกนะคะ ก็ถูกซุนจิงนั้นลักพาตัวในเมืองหลวงค่ะ ทันใดนั้นนะคะ พระเอกก็ทะยานขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็กลายเป็นเรียกว่าถึงจุดสูงสุดนะคะ เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่มีชื่อเสียงในระดับของใต้ล่าของกองทัพเจินซีเนี่ยนะคะ แล้วก็เป็นผู้บัญชาการของทางด้าน ทางด้านของอ๋องฉินอีกอย่างหนึ่งด้วยค่ะหลี่หนีนะคะพระเอกของพวกเราเนี่ยมีใต้ล่าอยู่ในหัวใจของเขานะคะไม่เพียงแต่อยู่ในฐานะของนายพลหรือว่าแม่ทัพเท่านั้นค่ะยังนะคะต่อไปก็เดี๋ยวได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิอีกด้วยแต่อย่างไรก็ตามนะคะไอ้ความปรารถนาตลอดชีวิตของเขาที่มีเนี่ยเขาอยากจะให้ใต้ล่าแห่งนี้มันสงบสุขค่ะแล้วเขานั้นจะเดินทางนะคะกลับไปสู่เส้นทางของที่เขาอยู่อะค่ะที่อยู่ทางชายแดนนะคะเขาชอบเมืองนั้นมากๆแล้วก็จะใช้ชีวิตต่อไปนะคะที่สามารถจะมองฟ้าได้ทุกวันแล้วก็อยู่กับทะเลที่มันกว้างใหญ่แล้วก็เหมือนกับใช้ชีวิตอิสระเหมือนกับนกอะไรแบบนี้นะคะคือคนที่ไม่ได้ต้องการบัลลังก์ก็มักจะคิดแบบนี้แต่ก็โชคชะตาเนาะก็ทำให้ได้บัลลังก์นั่นเองนะคะสิ่งต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่พระเอกของพวกเราตั้งใจแล้วก็วางเอาไว้หรอกค่ะตามแผนเนี่ยคือในฐานะของผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งกองทัพเจินซีนะคะหลี่หนีพระเอกของพวกเราก็ต้องพยายามอย่างเต็มที่ที่จะช่วยเหลืออ๋องเหลียงผู้เป็นบิดาของเขาค่ะให้แบบว่าอ๋องเหลียงเนี่ยได้ขึ้นครองบัลลังก์ในฐานะของจักรพรรดินะคะโดยได้รับการสนับสนุนจากทุกๆคนแล้วก็พระเอกนะคะหลี่หนีก็ได้รับการขนานนามว่าเป็น ราชานะคะแห่งฉินอีกด้วยค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นอ๋องได้เนาะอ๋องฉินซึ่งได้รับการสนับสนุนมากมายจากในใต้ล่าแห่งนี้นะคะก็คือประชาชนรักพระเอกเป็นอย่างมากค่ะลีนีนะคะผู้ที่ถูกพันธนาการแห่งโชคชะตาผลักไปข้างหน้าตลอดเวลาแบบเนี้ยทุกอย่างมันก็เริ่มเปลี่ยนไปเมื่อเขาได้พบกับกองทัพแห่งชัยชนะของชุยหลินนางเอกของพวกเรานะคะซึ่งแน่นอนว่าต่อมานะคะนางเอกเนี่ยแหละค่ะชุยหลินก็กลายเป็นสุดที่รักของหลี่หนีนะคะแล้วชุยหลินเองก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าหลี่หนีนะคะพระเอกของพวกเราจะกลายขึ้นมานั่งบนบัลลังก์กลายเป็นจักรพรรดิแล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับประเทศแว่นแคว้นเนี่ยแหละค่ะอย่างไรก็ตามนะคะทางด้านหลี่หนีนั้นก็ยังมีความตั้งใจเดิมอยู่เป็นอันมากเลยค่ะที่แบบอยากจะกลับไปอยู่นะคะที่ดินแดนที่เป็นชายแดนที่เขารักนั่นแหละคือมันสบายใจมากๆแล้วเขานั้นก็จะไม่ไปคนเดียวนะคะเขาก็จะพาชุยหลินไปด้วยค่ะต่อมานะคะมารู้จักชุยอี้กันหน่อยค่ะชุยอี้นะคะเป็นหนึ่งใน3วีรบุรุษแห่งราชวงศ์กันเลยทีเดียวค่ะหลังจากความวุ่นวายในใต้ล่านะคะที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะชุยอี้นั้นก็อาศัยกองกำลังของเขานะคะในโยโจค่ะจากนั้นก็ส่งลูกชายนะคะต้องเน้นคำว่าลูกชายค่ะก็คือชุยหลินของเขาเนี่ยภายใต้ร่มธงของอ๋องฉินเพื่อนำนะคะกองทัพที่ได้รับชัยชนะไปทางทิศใต้แบ่งเป็น2กลุ่มค่ะแล้วก็ต่อสู้กับเขานะคะก็คือต่อสู้กับชุนจิงต่อสู้แล้วก็ยึดตำแหน่งสำคัญสำคัญมาเรื่อยๆนะคะทีนี้เมื่อกองทัพเจินซีของหลี่หนีพระเอกของพวกเราเนี่ยโจมตีซุนจิงเข้ามาค่ะพวกเขานั้นก็ต้องมาเผชิญหน้ากับกองทัพนะคะติงเซิงเนี่ยหลายครั้งเลยนะคะก็คือทางด้านของตระกูลซุยนั้นก็ใช้เหตุผลที่ว่าจะเข้ามาเพื่อช่วยนะคะช่วยฮ่องเต้นั่นเองค่ะก็เป็นกองทัพที่มาจริงๆแล้วเหมือนอยู่ฝ่ายทีมเดียวกันกับพระเอกเนาะเพราะมีจุดมุ่งหมายที่ ยังจงรักภักดีอยู่กับไอ้ราชวงศ์เก่าเนี่ยนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามจุดประสงค์นะคะ <laughs> จุดประสงค์ที่จะขึ้นเป็นใหญ่นั้นมีความเหมือนกับว่ายืนอยู่ตรงข้ามกันนิดๆนะคะแต่ว่าจริงๆเราก็ไม่ได้มีเรื่องราวที่โหดร้ายอะไรมากค่ะแม้ว่าทั้งสองกองทัพนะคะก็คือกองทัพของทางด้านพระเอกกับตระกูลของนางเอกเนี่ยต้องมาเผชิญหน้ากันแต่จริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองยังไม่เคยเผชิญหน้ากันโดยตรงแบบสุดๆเลยยังไม่เคยนะคะแต่ว่าชุยอี้นั้นนะคะไม่เคยได้รับรู้ถึงการสนับสนุนของทางอ๋องเหลียงค่ะในฐานะของจักรพรรดิเพราะว่าชุยอี้นั้นต้องการแข่งขันเช่นเดียวกันเขาก็ต้องการนั่งนะคะเป็นจักรพรรดิของใต้ล่าแห่งนี้เช่นเดียวกันแต่ว่าในเวลานี้นะคะต่อมาเขาก็ค้นพบว่าลูกสาวของเขาอะค่ะชุยหลินน่ะไปตกหลุมรักนะคะท่านอ๋องแห่งฉินเนี่ยแหละก็คือหลี่หนีพระเอกของพวกเราค่ะแล้วลูกสาวนะคะก็คือเป็นสุดที่รักของชุยอี้เช่นเดียวกันนะคะก็เลยอ่ะเดี๋ยวก็ยกให้ละกันให้ลูกสาวขึ้นไปเป็นฮองเฮานะคะเป็นจักรพรรดินีของแคว้นนะคะแล้วตัวเองก็ยอมที่จะไม่นั่งบัลลังก์ค่ะเป็นท่านพ่อที่รักลูกสุดๆเลยนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยท่านชุยอี้นะคะซึ่งเป็นท่านแม่ทัพของทางติงเซิงนี้ก็เลยสมัครใจที่จะยอมแพ้ในการต่อสู้เพื่อชิงบัลลังก์เพื่อใช้คำว่าชิงบัลลังก์ไม่ได้เพื่อที่จะแบบรวบรวมนะคะความรักความจงรักภักดีของประชาชนเพื่อที่จะสถาปนาตัวเองขึ้นนั่งบัลลังก์อะไรแบบเนี้ยดังนั้นแล้วนะคะเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนมาพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อจะสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือนะคะหลี่หนีค่ะว่าที่ลูกเขยนะคะให้ขึ้นครองบัลลังก์เป็นองค์จักรพรรดิแทนนะคะขณะเดียวกันค่ะเขาก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะนำนะคะนำให้หลี่หนีกับลูกสาวของเขานั้นนะแต่งงานกันอยู่ร่วมกันให้ได้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะสินสอดนะคะเรียกว่าอะไรสินเดิมของเจ้าสาวจึงหนักมากๆเลยนะคะเอาไปเลยค่ะกองทัพนะคะ <laughs> ยกให้ไปเลยลูกครึ่งหนึ่งนะคะเอาไปเลยค่ะมาถึงชุยหลินกันบ้างนะคะนางเอกของพวกเราค่ะท่านชุยอี้แล้วก็ภรรยาของเขานะคะมีความรักความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากๆเลยนะคะอย่างไรก็ตามค่ะตอนนั้นที่แบบเขาได้รับบาดเจ็บมากๆขณะที่ไปเฝ้าอยู่ที่ชายแดนนะคะแล้วก็ พอแต่งงานมาด้วยกันเนี่ยมีครอบครัวมาหลายปีมากๆแล้วก็เลยทำให้ไม่สามารถมีลูกได้ก็คือมีลูกยากนั่นเองนะคะนี่จักรพรรดิอดีตจักรพรรดิผู้ล่วงลับไปแล้วเนี่ยเป็นคนแบบขี้สงสัยแล้วก็ขี้ระแวงมากๆค่ะทีนี้ทางด้านท่านชุยอี้เนี่ยมีกำลังทหารอยู่ในมือใช่ไหมคะก็เลยทำให้นะคะทางด้านชุยอี้ก็มีการปิดบังอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกันนะคะว่าต่อมาถึงว่าจะมีลูกแล้วเนี่ยก็บอกว่ายังไม่มีลูกก็คือ <laughs> ชิวอี้ไม่มีลูกนะคะไม่มีผู้ที่จะมาสืบเชื้อสายนั่นเองค่ะชุยอี้นะคะโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเป็นผู้ที่แบบไม่เต็มใจหรอกในทุกวิถีทางที่จะเป็นไปได้นะคะเขาที่จะไม่มีลูกเนี่ยเขาไม่เต็มใจค่ะเขาไม่ยอมรับข้อนั้นนะคะดังนั้นเขาก็เลยไปค้นหาแพทย์ดีๆค่ะแล้วก็แหม ดื่มโสม ดื่มยาบำรุงเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะ แล้วในที่สุดนะคะ ภรรยาของเขาก็ตั้งครรภ์ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทางราชสำนักนี่ก็กำลังจับตาดูอยู่แน่นๆเลยค่ะ กะว่าถ้าได้ลูกชายปุ๊บนะคะ เดี๋ยวจัดการเลยตระกูลซุยต้องเละไปนะคะ ก็เอาเป็นว่าค่ะ เมื่อทางราชสำนักจับตาดูอยู่แล้วก็เห็นได้ชัดว่าทางด้านราชสำนักนั้นต้องการควบคุมนะคะอำนาจของนายพลที่มีอยู่ในเรื่องของการทหารเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยทางราชสำนักนะคะ ก็เห็นว่าชุยอี้นั้นได้ลูกสาวค่ะ ก็ตั้งใจที่จะซ่อนเอาไว้ทันทีเลย เพราะเดี๋ยวจะต้องมอบลูกสาวให้ไปแต่งงานเข้าไปในวังอะไรแบบนี้นะคะ ก็เหมือนกับการที่ต้องถูกส่งไปเป็นตัวประกันนั่นเอง ดังนั้นนะคะ เขาก็เลยบอกกับทางราชสำนักไปว่าเขามีลูกชายชื่อว่าชุยหลินค่ะ ก็เลยทำให้นางเอกของพวกเรานั้นนะคะ ก็แต่งตัวเป็นผู้ชายตั้งแต่ที่นางนั้นยังเป็นเด็กๆแล้วนะคะ ดังนั้นแม้ว่าตระกูลซุย คือแม้ว่าคนที่อยู่รอบๆตระกูลซุยเองก็ยังคิดว่าตระกูลซุยนั้นมีแต่ลูกชายนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ ลูกที่แท้จริงนะเป็นลูกสาว แต่ว่าลูกบุญธรรมนะมีจริงนะคะ ก็เป็นลูกชายคนหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ก็ยังคิดว่าชุยหลินนั้นเป็นลูกผู้ชายอยู่ดีนะคะ มาที่ตัวละครตัวต่อไปนะคะ หลิวเฉิงเฟิงค่ะเด็กที่ชื่อว่าหลิวเฉิงเฟิงนะคะ หลังจากที่คือเด็กทั้งสองต้องผ่านปัญหามามากมายเพื่อค้นหาคนส่วนใหญ่ที่นำโดยชุยอี้ นี่เมื่อชุยอี้เห็นหลิวเฉิงเฟิงนะคะ เขาก็คิดถึงแผนของหลี่ใต้เท่าขึ้นมานะคะ หลี่ใต้เถาชุยหลินน่ะยังเด็กอยู่นะคะ ดังนั้นแล้วจึงไม่มีปัญหาสำหรับเด็กผู้หญิงที่จะแต่งตัวเป็นเด็กผู้ชายค่ะ ถ้าเธอนั้นโตขึ้นนะคะ ก็เป็นวัยรุ่นแล้วไม่ว่ายังไงเนี่ยเธอนั้นก็ไม่สามารถจะแกล้งเป็นผู้ชายได้อีกแล้วนะคะ ดังนั้นก็เลยต้องไปรับเด็ก ซึ่งเด็กคนนี้นะคะ ก็จริงๆแล้วไปช่วยชีวิตมาได้จากบริเวณพื้นที่ที่ทิเบตนะคะ ตอนที่ชุยอี้นั้นนำกองทัพของเขาออกไปลาดตระเวนนะคะ นี้ในการสู้รบที่อิงโจวนั่นแหละค่ะ กองทัพหญิงทั้งหมดนั้นเสียชีวิตในเมืองนี้ไปนะคะ แล้วก็มีคนไม่มากนักในอิงโจวที่เห็นว่าชุยหลินนั้นหน้าตาเป็นอย่างไรค่ะ หลิวเฉิงเฟิงแล้วก็ชุยหลินนั้นก็อายุใกล้เคียงกันมากๆ คือห่างกันแค่ปีเดียวนะคะ ดังนั้นชุยอี้ก็จึงถามหลิวเฉิงเฟิงว่าเขานั้นต้องการจะเป็นลูกชายของเขาหรือไม่นะคะ หลิวเฉิงเฟิงเดิมก็เป็นเด็กกำพร้าอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าชุยหลินนะคะ ซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงตัวน้อยๆ อายุน้อยกว่าเขา1ปีเนี่ยช่วยชีวิตเขาเอาไว้นะคะ ดังนั้นเขาก็เลยตอบตกลงอย่างรวดเร็วเลยค่ะ จากนั้นเป็นต้นมานะคะ หลิวเฉิงเฟิงนั้นก็กลายเป็นชุยหลิน ลูกชายของชุยอี้ แล้วก็ชุยหลินตัวจริง ก็กลายเป็นเหอนะคะ สาวใช้ ก็คือเป็นแม่นางเหอค่ะ สาวใช้ของหลิวเฉิงเฟิงอีกทีหนึ่งค่ะชิวอี้นั้นนะคะ ก็ถือว่าหลิวเฉิงเฟิงนั้นเป็นลูกชายของเขานะคะ ก็รักมากๆ แล้วก็สอนทักษะทั้งหมดให้กับเขา นี้ต่อมานะคะ ชุยอี้นั้นก็ได้รับชัยชนะเหนือทางด้านของเจียซัว ชาวเจียซัวนั้นเกลียดกองทัพของตระกูลชุยเป็นอย่างมากค่ะ ส่งคนไปแอบวางยาชุยอี้นะคะ แต่คนที่ถูกวางยาก็ไม่ใช่ชุยอี้ค่ะ แต่ว่าเป็นชุยหลินซึ่งก็เป็นคนเดียวนะคะ เป็นลูกชายคนเดียวของชุยอี้นั่นเอง นี้หลังจากที่หลิวเฉิงเฟิงนั้นถูกวางยาขึ้นมาด้วยความเข้าใจผิดว่าเป็นชุยหลินนะคะ ซึ่งเป็นลูกของชุยอี้อีกทีหนึ่งทางด้านชุยอี้ก็พยายามทุกวิถีทางค่ะ เพื่อจะหาแบบหมอนะคะ แพทย์เก่งๆมารักษา แต่อย่างไรก็ตามแพทย์เหล่านั้นก็ไม่สามารถจะรักษาหลิวเฉิงเฟิงให้หายขาดได้นะคะ ดังนั้นร่างกายของหลิวเฉิงเฟิงก็เลยมีความป่วยค่ะ เป็นคนหล่อที่ป่วยมากเลยนะคะ และเหตุการณ์นี้ก็ทำให้ชุยหลินนางเอกของพวกเราเนี่ยซึ่งเป็นชุยหลินตัวจริงก็รู้สึกผิดไปด้วย เพราะว่าผู้ร้ายนั้นมันต้องการที่จะมาวางยาชุยหลินนั่นเองนะคะ หลิวเฉิงเฟิงนั้นก็คิดว่าเขาและชุยหลินนั้นน่ะเหมือนกับมีลักษณะของความเป็นคู่รักในวัยเด็กมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ แล้วก็ชุยหลินก็รู้ด้วยนะคะว่าหลิวเฉิงเฟิงนั้นชอบนางค่ะ และนางก็รู้สึกแบบเดียวกันกับเขาเช่นกันนะคะ แต่แล้วการปรากฏตัวของพระเอกของพวกเรานะคะ ก็ <laughs> เรียกได้ว่านะคะทำลายภาพลวงตาของหลิวเฉิงเฟิงไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ แต่ว่าในซีรีส์เราก็จะเห็นแล้วเนาะว่าชุยหลินจะมีความรู้สึกนะคะ กับหลิวเฉิงเฟิงในลักษณะที่เป็นเหมือนกับพี่น้องมากกว่า แต่ว่าในนวนิยายต้นฉบับน่ะมันมีจินตนาการที่เลิศล้ำไปกว่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วหวานว่าในนวนิยายต้นฉบับเนี่ยก็คือหลิวเฉิงเฟิงกับตัวชุยหลินน่ะมีความคิดว่าพวกเขาเหมือนกับเป็นคู่รักในวัยเด็กมาตั้งแต่ต้นน่ะนะคะ จนกระทั่งเรื่องราวมันเปลี่ยนไปในตอนที่หลี่หนีปรากฏตัวขึ้นมานะคะ แล้วก็เข้าไปอยู่ในหัวใจของชุยหลินนั่นเองค่ะ นี้ในเวลาเดียวกันนะคะ เพื่อทำให้ลูกสาวของเขาเนี่ยคู่ควรนะคะ กับความเป็นตัวตนของหลี่หนีค่ะ ทางด้านของแม่ทัพชุยอี้นะคะ ชุยอี้เนี่ยก็เสนอให้หลิวเฉิงเฟิงนั้นก็ เจ้าเป็นตัวของตัวเองได้แล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็จะถือว่าหลิวเฉิงเฟิงนั้นเป็นลูกชายของเขาเสมอ ก็คือไม่ให้หลิวเฉิงเฟิงนั้นใช้ชื่อชุยหลินอีกแล้วค่ะ แต่ในความเห็นของหลิวเฉิงเฟิงนะคะ ทั้งหมดนี้ก็หมายความว่าตายละชุยหลินนั้นไม่ได้รักเขาแบบว่าความเป็นคนรักหรืออะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ชุยอี้เองก็ไม่อนุญาตให้เขานั้นเป็นลูกของเขาอีกต่อไปแล้วค่ะ เมื่อความลุ่งโลดในอดีตมันหมดไปนะคะ อันนี้เป็นความคิดของหลิวเฉิงเฟิงนะคะ เขานั้นก็คงจะไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยค่ะ ดังนั้นเขาก็สาบานว่าไม่เพียงแต่จะหยุดสิ่งนี้เท่านั้นนะคะ แต่ยังต้องแต่งงานให้ได้กับชุยหลินด้วย ก็คือหลิวเฉิงเฟิงนั้นก็พยายามจะขัดขวางนะคะ ความรักของหลี่หนีแล้วก็ทางด้านของชุยหลินอย่างสุดๆเช่นเดียวกันนะคะ โอเคค่ะ ณ จุดนี้เข้าใจหลิวเฉิงเฟิงได้นะคะ ไปที่ตัวละครตัวสำคัญตัวต่อไปนะคะ เพ่ยเซียนค่ะ เพ่ยเซียนนะคะ เป็นผู้ บัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพ เจินซีแล้วก็เป็นอาจารย์ของหลี่หนีด้วยนะคะปฏิบัติต่อเขาเหมือนลูกชายค่ะก็รักมากๆเลยนะคะหลังจากที่แบบซุนจิงกบฏเนี่ยเขาก็ช่วยหลี่หนีนำกองทัพนะคะเพื่อไปกอบกู้ใต้ล่าแห่งนี้ค่ะนี้หลังจากที่อ๋องเหลียงนะคะขึ้นครองบัลลังก์แล้วเขาก็ยังสนับสนุนหลี่หนีอีกด้วยในฐานะราชทายาทนะคะต่อมานะคะเพ่ยหยวนค่ะเพ่ยหยวนเป็นลูกชายคนโตของเผยเซียนนะคะก็ซึ่งต่อสู้กันอย่างหนักเลยค่ะกับหลี่หนีนะคะในกองทัพเจินซีนี่แหละก็เรียกได้ว่าคำว่าต่อสู้นะคะก็ต่อมาคือต่อสู้ในลักษณะที่ไม่ได้ขัดแย้งที่จะเอาชีวิตกันนะแต่ว่าเป็นการอยู่ร่วมกันในกองทัพเจินซีซึ่งต่อมาก็กลายเป็นเหมือนกับ พี่น้องนะคะที่ดีต่อกันตลอดชีวิตเลยนะคะสามารถที่จะตายแทนกันได้อะไรแบบนี้ค่ะก็เรียกได้ว่านะคะเผยหยวนนี่เป็นแม่ทัพนะคะเป็นคนสนิทที่พระเอกของพวกเรานั้นไว้วางใจมากที่สุดค่ะแล้วก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์แล้วก็คือสามารถที่จะให้หลี่หนีนั้นไว้วางใจเขาได้สุดๆเช่นเดียวกันนะคะคนคนนี้นะคะมีหลี่หนีพระเอกของพวกเรานะคะเป็นอันดับหนึ่งเหนือสิ่งใดในใต้ล่าแห่งนี้ค่ะก็ถือได้ว่าเป็นโชคดีของพระเอกสุดๆเลยนะคะมาที่นะคะเซี่ยฉางเอ๋อกันบ้างค่ะเซี่ยฉางเอ๋อนะคะเป็นเรียกว่าไงดีอะเป็นทหารส่วนตัวไหม <laughs> เป็นทหารส่วนตัวคนสนิทของหลี่หนีนะคะแล้วก็มีเป็นญาติกันด้วยกับหลี่หนีนั่นแหละค่ะแล้วก็ได้ยินว่านะคะเขามีความไวมากๆกว่าคนทั่วไปหลายๆเท่าเลยนะคะแล้วก็ทำงานเป็นหน่วยอยู่ในหน่วยสอดแนมนั่นเองค่ะมีโอกาสมากมายเลยนะคะที่จะสร้างผลงานแล้วก็เป็นคนที่สำคัญมากๆที่ทำให้ กองทัพเซินซีในสนามรบนั้นมีความปลอดภัยค่ะเพราะว่าเขานั้นจะต้องนำข่าวที่มันแบบชัดตรงแล้วก็เป็นข่าวจริงนะคะมาให้กับกองทัพนั่นเองก็คือเอามาให้กับพระเอกนั่นเองนะคะบุคลิกของเซี่ยฉางเอ๋อนะคะเป็นบุคคลที่มีบุคลิกที่มั่นคงแล้วก็เชื่อถือได้ค่ะพูดไม่เก่งหรอกแล้วก็มีอารมณ์ที่ดูแล้วเย็นชาน่าเบื่อนะคะเหมือนเป็นภาพลวงตาคนคนนี้ค่ะซึ่งเขานั้นถูกดึงดูดด้วยบุคลิกที่แหวกแนวนะคะของเถาจื่อแล้วในที่สุดก็ยอมรับนะคะคู่นี้คู่กันนะคะในนวนิยายต้นฉบับก็คู่กันสำหรับเซี่ยฉางเอ๋อนะคะกับเถาจือนั่นเองค่ะมาถึงนะคะทางด้านของเถาจือกันบ้างค่ะเถาจือนะคะแล้วก็ชุยหลินนางเอกของพวกเรานั้นเติบโตมาด้วยกันนะคะโดยผิวเผินแล้วเนี่ยเถาจือนั้นก็เหมือนกับเป็นสาวรับใช้คนสนิทของชุยหลินนั่นแหละแต่จริงๆแล้วเถาจือมีความเชี่ยวชาญแล้วก็ชำนาญในทักษะทางการแพทย์มากๆนะคะ ทางการแพทย์ก็ไม่ได้จะมีแค่ช่วยชีวิตค่ะทำให้คนตายก็ได้ค่ะคือเตรียมยาพิษแล้วก็ยาแปลกๆทุกชนิดได้เก่งมากเลยนะคะบุคลิกของเท่าจื่อนั้นมีความมีชีวิตชีวา มีความแปลกประหลาดนะคะเนื่องจากเธอมักจะส่งจดหมายถึงชุยหลินแล้วก็หลี่หนีพระเอกของเราค่ะซึ่งเธอก็คือเธอนั้นนะคะได้พบกับเซี่ยฉางเอ๋อบ่อยมากเพราะว่าก็อย่างที่บอกนะคะว่าทำธุระส่งจดหมายเนี่ยให้ทางด้านของชุยหลินกับทางด้านหลี่หนีนั่นเองก็เลยทำให้ต้องเจอกับเชี่ยฉางเอ๋อซึ่งอะไรอะไรนะคะก็อยู่กับหลี่หนีตลอดค่ะดังนั้นแล้วก็เลยพัฒนาความรู้สึกกันนะคะระหว่างเชี่ยฉางเอ๋อกับทางเถาจื่อนะคะมาถึงซุนจิงกันบ้างค่ะกบฏนะคะซุนจิงนะคะก็เอาชื่อเต็มๆนะคะเฮอซีเจียตู่ซื่อค่ะ1ใน3วีรบุรุษแห่งราชอาณาจักรนี้เช่นเดียวกันนะคะที่มีการปฏิบัติการทางการทหารที่ได้รับคำยกย่องว่ายอดเยี่ยมมากๆค่ะซุนจิงนั้นสมคบคิดที่จะสังหารจักรพรรดินะคะผู้ล่วงลับไปแล้วก็คืออดีตจักรพรรดิแล้วก็รัชทายาทค่ะรวมทั้งเหล่าบรรดาเชื้อพระวงศ์อื่นๆนะคะเพื่อที่จะประกาศตัวเองว่าเป็นกบฏเพื่อปกป้องเมืองหลวงปกป้องแคว้นค่ะโดยตั้งใจที่จะสนับสนุนจักรพรรดิหุ่นเชิดขึ้นมาคนหนึ่งนะคะซึ่งตัวเองนั้นก็จะได้มีอำนาจที่แท้จริงในฐานะของผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์นั่นเองนะคะเขานั้นเป็นคนรอบคอบแล้วก็เก่งในการ ชนะใจผู้คนค่ะจึงมีผู้ติดตามมากมายเลยนะคะซุนจิงนั้นมีความสัมพันธ์เก่ากับอดีตรัชทายาทค่ะและเขานั้นยังคงเก็บเอาไว้นะคะเอาไว้เคียงข้างหลังจากการกบฏของเขาประสบความสำเร็จนะคะอย่างไรก็ตามในท้ายที่สุดแล้วเนื่องจากจุดยืนที่เป็นปฏิปักษ์กันของพวกเขาค่ะทำให้ทั้งสองนะคะจึงคาดแคล้วกันไปเอาง่ายๆนะคะมาที่พระสนมเสี่ยวกันบ้างค่ะสนมเสี่ยวนะคะพระสนมเซียวนี่ก็อยู่ในอันดับที่เอางี้อันดับแรกนะคะเราจะรู้ว่าเป็นฮองเฮาใช่ไหมคะหลังจากที่ซุนจิงนั้นก่อกบฏค่ะนางสนมเซียวเนี่ยก็ถูกเขาพาเข้าไปในวังหลังคือไปอยู่ในหาเหล่มของเขาเพื่อรักษาสายเลือดของอดีตนะคะของอดีต รัชทายาทเอาไว้ค่ะดังนั้นนางก็อดทนนะคะต่อความอัปยศอดสูแล้วก็จัดการกับซุนจิงค่ะซึ่งนะคะพระสนมเซียวเนี่ยเป็นคนที่มีความฉลาดแล้วก็มีไหวพริบมากๆสามารถจัดการสิ่งต่างๆอย่างสงบในช่วงวิกฤตได้ค่ะนางนั้นนะคะมีทัศนคติต่อโลกาเนี่ยต่อใช้โลกาต่อใต้ล่าที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะแม้ว่านางจะมีความรู้สึกต่อซุนจิงก็ตามค่ะแต่ว่านางเลือกความยุติธรรมนะคะก่อนความรู้สึกเหล่านี้ก็คือเอาเป็นว่าไม่ได้เลือกความรักเป็นอันดับหนึ่งค่ะดังนั้นนะคะนางไม่เพียงแต่ช่วยชีวิตสายเลือดของ รัชทายาทองค์ก่อนได้สำเร็จเท่านั้นนะคะแต่ว่านางยังแอบช่วยหลี่หนีค่ะเมื่อเขานั้น เรียกได้ว่าประสบปัญหาอีกด้วยนะคะเอาเป็นว่าค่ะก็ที่ช่วยหลี่หนีก็เพราะว่าพ่อนะคะของหลี่หนีก็คืออ๋องเหลียงนั่นเองนะคะมาถึงกู่เซียงกันบ้างค่ะกู่เซียงเป็นอดีตเฉิงเซียงนะคะหรือว่าเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีที่มีความภักดีต่อประเทศเป็นขุนนางตงฉินค่ะหลังจากการกบฏของซุนจิงนะคะเขาอยากจะลาออกมากกว่าที่จะเข้าร่วมกับทางซุนจิงค่ะเนี่ยเมื่อหลี่หนีพระเอกของพวกเราบุกเมืองจักรพรรดิเข้ามานะคะเขาได้ผนึกกำลังกับทางขุนนางค่ะทั้งที่อยู่ภายในแล้วก็ภายนอกนะคะเพื่อลงโทษผู้ทรยศค่ะก็คือไอ้กลุ่มของ ก็คือซุนจิงนะคะได้สำเร็จค่ะเขานั้นก็กลายเป็นเฉิงเซียงหรือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยช่วยเหลือจักรพรรดิที่จริงๆแล้วเรียกว่าจักรพรรดิที่ไม่เก่งจักรพรรดิที่มืดมนแล้วก็ไร้ความสามารถในการจัดนะคะการกิจการของแคว้นเนี่ยได้และต่อมาก็ยืนกรานให้จักรพรรดินะคะคือตั้งให้หลี่หนีเนี่ยขึ้นมาเป็นมกุราชกุมารค่ะเป็นรัชทายาทนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นกู่เซียงก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เห็นหนึ่งคนที่เป็นทีมของหลี่หนีพระเอกของพวกเรานะคะเห็นความสามารถของหลี่หนีนั่นเองเพราะว่าอ๋องเหลียงไม่มีความสามารถเอาง่ายๆนะคะพ่อไม่มีแต่ลูกมีค่ะ มาถึงกู่ว่านเหนียงกันบ้างค่ะกู่ว่านเหนียงนั้นนะคะเป็นภรรยานะคะของท่านเฉิงเซียงกู่อีกทีหนึ่งเราก็ไม่ได้รับการปฏิบัติอย่างจริงจังนะคะจากท่านกู่ในช่วงแรกค่ะดังนั้นก็เลยถูกลดตำแหน่งนะคะให้ไปอยู่ที่บ้านเกิดของนางเนื่องจากว่าทำผิดพลาดขึ้นมาในเรือนของท่านกู่ทีนี้ต่อมาเมื่อใต้ล่ามันตกอยู่ในภาวะสับสนวุ่นวายนะคะนางก็ได้รับการช่วยเหลือจากลีนีพระเอกของพวกเราค่ะระหว่างเดินทางกลับมาที่เมืองหลวงนะคะเพื่อไปหานะคะค้นหาไปหานั่นแหละไปหาเฉิงเซียงกู่นะคะก็คือท่านกู่เซียงแต่ว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงของกู้หวานเหนียงเนี่ยนะคะจริงๆแล้วมองไปถึงว่าตัวเองนั้นได้เป็นพระชายาของรัชทายาทกันเลยทีเดียวนะคะ <laughs> เอาละค่ะนี่ก็น่าสนใจดีนะคะในนวนิยายต้นฉบับก็ถือว่าตัวละครหนึบๆนะคะเยอะแยะไปหมดเลยนะคะนี่ก็เป็นนะคะตัวละครสำคัญที่มีบทบาทนะคะอยู่ในนวนิยายต้นฉบับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็มากันหมดเนาะในเวอร์ชั่นละครนะคะตัวละครเยอะแยะไปหมดเลยค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะหวานก็หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะได้ไอเดียกันแล้วล่ะว่าแต่ละคนมีพื้นฐานครอบครัวแล้วก็เรื่องราวความเป็นมาเป็นไปอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็สามารถจะเดาจุดจบกันได้เนาะสำหรับพระเอกกับนางเอกนะคะยังไงยังไงก็ได้แต่งงานกันค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะการเป็นจักรพรรดินี่ในท้ายที่สุดแล้วก็อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ท่านผู้แต่งนะคะปกติจบแบบ bad ending ทุกเรื่องเลยค่ะมีเรื่องนี้นะคะก็หวานที่สุดแล้วที่ท่านผู้แต่งท่านนี้นะคะเคยแต่งมา เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะคะว่าสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยจะไปนะคะไปอยู่ที่ บริเวณชายแดนนะคะเหล่าเหรียญอย่างที่ตัวเองมันแบบที่หลีหนีนั้นอยากจะไปอยู่นะคะหรือว่านะคะจะยังคงจบนะคะเวอร์ชันซีรีส์จะให้จบอยู่ที่ในพระราชวังนะคะนางเอกของพวกเราก็ต้องนั่งดูสามีนะคะมีพระสนมไปด้วยล่ะก็ไม่ได้มีคนเดียวในนวนิยายต้นฉบับแต่ว่าในละครก็อาจจะเป็นไปได้นะคะที่พระเอกเนาะหลีหนีก็อาจจะมีแค่เมียคนเดียวก็ได้นะคะเดี๋ยวเรารอดูแล้วกันค่ะมีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ